โอเคครับผมก็อยู่กับผม Friday Night นะครับ แล้วก็อยู่กับนี่นะครับอ่าแอดมินประเทศ Cartier Boxing นะครับเอ้ยเฮียนี่ใครเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย แอดมินตัวจริง
ไอ้เหี้ยแอดมิน
<laughs>
แอดมินเหรอใช่เหรอ
<laughs> มันบินได้ไงล่ะ
ไม่รู้กูกูไม่ทันเห็นชื่อมันเมื่อกี้
อ่านั่นแหละครับผมก็อยู่กับผม
ตอนนะครับ
Friday Night แล้วก็พี่รีเพย์นะครับอ่าไม่ใช่ไม่ใช่พี่รีเพย์นะครับผมคนนี้ชื่อตาติ่งตวงนะครับ แล้วก็อ่าแล้วก็พี่แอดมินข้างบนนะครับผมเป็นแอดมินประเทศ Cartier Boxing นะครับผมประเทศคืออันนี้เขาแบบสนับสนุนให้ผมแบบว่ามาเรียนเต็มระบบเลยนะครับผมไม่กลัวโดนแบนนะ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวโซนแรกที่เราจะไปเรียนก็เป็นพวกต่อยก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าการต่อยนี่ก็คือพวก boxing ก็เยอะนะครับ พวกเด็กหัดต่อยอะ ครับผมก็
มาแต่ก่อแตกหนึ่งมาแต่ก่อแตกหนึ่ง
ผมก็จะไปรัวหมัดใส่เลยนะครับ
เฮ้ยโรนมาทำไมเนี่ย เออหมัดมาโคจัดไอ้เหี้ย
มาโคยหีแม่มึงไอ้เหี้ย
เออเออ
<laughs> พ่อมึงไอ้เหี้ยคำหาแม่มึง
มึงจะแอคทำไม มึงจะแอคทำไมไอ้เหี้ยถามจริงน้องมึงอยากมีบททำไมวะกูถาม
กูไหนกู มึงมึงอยากมีบทไหน
บทหีแม่มึงไงหน้าหีบทอะไรมึงไอ้ควย
อยู่เฉยๆอยากมี
ไอ้โรน
พูดจา
บทไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
อะไรอ่ะ
โนเนมเนี่ย
อยาก
โดมหนึ่งตรงไหนวะ
พูดเหมือนพวกตัวเบียวลบหนึ่งก่อนแตกอะพี่
บทอะร้อนคุยอะไรร้อน ร้อนมึงมึงคุยอะไรร้อน
กูก็อยู่โซนต่อยนี่หว่า
ร้อนมึงคุยอะไรร้อนร้อน
คุยอะไรสัตว์คุยอะไร
ร้อน ร้อนคุยอะไรร้อนร้อน
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วคุยอะไรไอ้
คุยอะไร
เดี๋ยวกูอัดคลิป
เหี้ย
แล้วคุยอะไรเหี้ยแล้วคุยอะไรสัตว์เหี้ย
เดี๋ยวกูอัดคลิปส่งแอดมิน
เออก็คลิป
ลูกหลีตาย
นะเดี๋ยวกู
ดีสัตว์ส่งหีแม่
คุยคุยอะไรเหี้ย
อัดคลิปส่งแอดมินแป๊บนึง
มึงไงไอ้เหี้ยจนไอ้สัตว์
คุยอะไรเหี้ยปีใหม่เหี้ยอะไรเหี้ย
ครูหาพ่อมึงจะแบนก็แบนหนีเหี้ยตุ๊ดไอ้สัตว์ครูบาแอดมินในคุย
ไอ้เหี้ยคอมมึงแรงมากมั้งบอกคุณตรงไอ้เหี้ย
โดมโดมหนึ่ง
วิ่งสามร้อย
ไอ้เหี้ยนี่มโนจัด
ก็คือกดไป
โดม
ทุกอย่าง
ครับที่คำว่า
หนึ่ง
มีบทจัดไอ้เหี้ย
คอนโดใช่ปะ
เอออันที่ไอเนี้ย
ไอ้เหี้ยโลได้ควายไอ้เหี้ยหลอน
แล้วก็อะไรสามสามหรืออะไร
หลอนหีแม่มึงไงหมูตอน
อันที่ สาม สามเอ็ดอะ
มึงก็เป่าหมูตอนไอ้เหี้ยกดมึงกดคีย์บอร์ดกดคีย์
อ่ามาน้อง
บอร์ดอยู่อยู่หน้าคอมตัวดำๆไอ้
กดทีแม่มึงโดนยิงไง
เออ
ควาย
คุย
อย่าไปว่ามันอย่าไปว่ามันให้ให้
เห็นบ้านเนี่ยวิ่งตรงมาวิ่งตรงมา
ไอ้เหี้ย
นี่
มันไปเติมเวลา
คนพม่าแบก
นี่ขวา
ก่อนให้มันไปเติม
กูในควายสัตว์
สวนกูดิสวนกูดิสวนกูดิ
เวลาก่อนไอ้เหี้ยนี่เด็กร้านเกม
หลัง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 
สวนกูดิสวนกูดิสวนกูดิ
ดึกแล้วน้อง
ไอ้เหี้ยนี่เด็กร้านเกมไอ้เหี้ยนี่เด็กร้านเกม
สวนกูดิไอ้เหี้ย
ไปแบกไปแบกปูนต่อเร็ว
เห็นปะเนี่ย
สวนกูดิสวนกูดิไอ้เหี้ยเหลือหนึ่งชั่วโมงแม่งต้องเล่นให้คุ้มหน่อยว่ะ
ไอ้คนพม่า เออเหลือ
เออ
ไหนวะ
เออเหลือหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงต้องกลับกลับกลับไปแบก
ที่ไอ้โรนมึงก็เติมเพิ่มดิ
กลับกลับแม่มึงไอ้หน้าหีเสียงเหี้ยนี่อย่างอ้วนไอ้คุย
ต่อแล้วน้องเดี๋ยวมึงต้องกลับไปแบกกูเพื่อนกูเดี๋ยวกลับมึงจะพี่ไม้กูเหรอ
อะไรอะไรบนเนี่ยเสียงอย่างอ้วนไอ้คุย ตะโกนทีแม่งอาม่าช็อกตายไอ้จน
เสียงแม่ง
อะไรเสียงเสียงอะไรพ่อมึงไอ้เหี้ยกระจอก
กระจอกพ่อกระจอก
เด็กอ้วนแม่มึงไอ้สัตว์เสียงอย่างอ้วนไอ้ควยไม้ก็กล่าวไอ้ควยชีวิตมึงมีเหี้ยอะไรดีบ้างเนี่ยกูถามจริงฮะเหี้ยปลาหลอตาหลิวหน้าตาหีแม่มึงผีต่อเด็กกูดำตาลำเต้ลูกหลีดำหีแม่มึงดำไอ้กระจอกบดาโบได้บ้านลูกหลีควยดงควยดำหีแบบกลางไว้น้องก็จะมึงควยหน้าตาเหี้ยหน้าตาดำหน้าตาก็ดูดีกันตาเลยเหี้ยขาพ่อมึงหัวแม่มึงพวกตัวในสัตว์ไอ้ควยหน้าหนาวด่าไม่สู้แต่พอกูด่ามึงไม่ด่าที่ตัวในสัตว์กระจอกไอ้เหี้ยต่อไอ้กระจอกที่เด็กตัวเด็กต่อไอ้เหี้ยเด็กมึงเด็กแว้นไอ้สัตว์โดนดูดีตายมึงเด็กกระจอกไว้ไอ้สัตว์ด่าก็ด่าไม่สู้พอกูด่ามึงก็ไม่ด่าโลค้าเด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ยมานั่งฟังลงความและความด่ามึงไอ้ควยด่าด่าไม่เป็นเลยสัตว์ลำพังมานั่งมานั่งด่าที่นั่งชอยนั่งชอยหาพ่อมึงไอ้ที่ตัวในควยกระจอกวะไอ้สัตว์กูด่าโฟจับโฟจริงไม่น้องไม่เหมือนมึงมานั่งได้ภาษาเหี้ยต่อโบได้บ้านลูกหลีควยลงควยดำหีตะกลางไอ้สัตว์ไอ้ลูกกระดี่เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์